เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทาง พระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย เดี๋ยวถึงก็ให้เปลือกตาปิดสนิท เราปลือตานิดนิด ให้พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะถึงพื้นเท้าเนี่ย ให้ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีๆนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เรื่องธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะจ๊ะ ใจต้อง ใสๆต้องบริสุทธิ์ ต้องเกลี้ยงเกลี้ยง ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ติดผูกพันอะไรเลย กับใครก็ไม่ผูกพัน วัตถุสิ่งของอะไรก็ ทิ้งหมดเลย เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ เป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียวนะลูกนะตรงนี้นะ ฐานที่7ตรงนี้ เพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเรา มาเกิดก็ตรงนี้ ตายก็ตรงนี้ หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องทำความคุ้นเคยตรงนี้ให้ดี โดยเฉพาะเป็น จุดเริ่มต้น ในหนทางแห่งพระอริยเจ้า ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ มารบังคับบัญชาไม่ได้ ถ้าใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะ ตรงฐานที่7นี่ พยายามมารนะกลัวนักกลัวหนาทีเดียว กลัวมนุษย์ทุกคน ใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าใจหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย มันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จะหลุดพ้นจากความเป็นบาปเป็นทาสของพญามารเขา จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เช่นเดียวกับพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่พยายามมารบังคับบัญชาไม่ได้ หลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา ที่เขาจะทำให้เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในภพทั้งสาม ที่เราคุ้นเคยกันว่าในวัฏสงสาร เพราะการเกิดบ่อยก็เป็นทุกข์บ่อยๆ แก่บ่อยๆ เจ็บบ่อยๆ ตายบ่อยๆ พลัดพรากจากสิ่งที่รักบ่อยๆ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็บ่อยๆ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ไม่ได้ดังใจก็บ่อยๆ เป็นต้น เพราะฉะนั้นพญามารจึงกันนักกันหนา เพราะกลัวนักกลัวหนาทีเดียว กลัวจะพ้นจากความเป็นบ่าวเป็นทาส ของเขา และที่สำคัญกลัวจะไปรู้เรื่องราวของเขาซะด้วย และกลัวจึงกัน กันไม่ให้ใจของเราของมนุษย์ทั้งหลาย รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดย ให้ความไม่รู้เกิดขึ้นซ้อนหลายๆชั้น คือให้ไม่รู้ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้อะไรเลย หรือแม้รู้อะไรเลยก็ยังไม่รู้วิธีจะแก้ไข หรือรู้วิธีจะแก้ไขก็ให้ เกียจคร้าน ตรึงไปติด เรื่องราวต่างๆ ไปทำประโยชน์ ให้แด่ผู้อื่น แต่ไม่ทำประโยชน์ตนให้เกิดขึ้น พระพยานี่กลัวนักกลัวหนาแล้วก็กันนักกันหนา จึงเอานิวรณ์ทั้งห้ามาหุ้มเอาไว้ แล้วก็ระเบิดใจหลุดออกจากตรงนี้ ไปติดเรื่องราวของโลกภายนอก ไปติดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ผ่านนัยยะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้ไปติดตรงนั้นให้วนอยู่ตรงนั้นให้ไปเพลินอยู่ตรงนั้น เราพยายามมาก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ไปติดตรงนั้น ทั้งส่งเสริมสนับสนุนทั้งบดบังไม่ให้รู้เรื่อง ราวความเป็นจริงของชีวิต ทั้งโขกทั้งสับไปในตัวเสร็จ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย สำคัญนัก ทีเดียว ที่โลกผู้มีบุญทุกคน พึงต้องให้ ความเอาใจใส่ เพราะว่าวันเวลา ที่จะอยู่ในโลกมนุษย์นี้เนี่ย มันเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ อีกทั้งความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย ต้องหาที่พึ่ง ที่ระลึก ที่แท้จริง ให้เกิดขึ้นกับตัวของเราให้ได้ ซึ่งที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนั้น มันอยู่ภายใน กลางกายของเรา โดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ซึ่ง เราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ นิ่งอย่างเดียว อย่างสบายๆไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ พอถูกส่วนใจก็จะหลุด พ้นเป็นชั้นๆหลุดจากสภาวะหยาบไปสู่สภาวะละเอียด หลุดจากความทุกข์ทรมานของชีวิต ไปสู่ความสุข อันไม่มีประมาณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจะเป็นความสุขที่แท้จริง ที่ไม่มีความทุกข์เจือปนเลย และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหลุดก็ไปเป็นชั้นๆถอดเป็นชั้นๆอันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยตรัสเอาไว้นะ ให้ตามเห็นกายในกาย เพราะว่าในกายทั้งตัวเรานี้ มีกายภายใน อยู่ในกายภายนอก แล้วก็ยังมีกายภายในที่อยู่ในกลางกายภายใน ซ้อนๆเป็นชั้นๆกันไป มีกายก็มีธรรม ดวงธรรมนี่ทรงรักษาสภาพของกายเอาไว้ มีความสุขเพิ่มขึ้น กายเวทนาจิตธรรมอยู่ข้างในนี้เป็นชั้นๆเข้าไป จำง่ายๆว่าใจต้อง หลุดล่อน โดยเริ่มต้นหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ จนกว่าจะเข้าไปถึงสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ของเราให้ได้ คือพระธรรมกายนั่นเอง จะเป็นกายที่ จะพ้นจากสภาวะ ของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นกายที่มีแต่สุขล้วนๆและสุขเป็นนิรันดร เป็นตัวของเราจริงๆนั่นแหละ นอกนั้นก็เป็นตัวโดยสมมุติเอา ตัวยังไม่จริง ที่ว่าไม่จริงเพราะพยายามมารก็ยังบังคับบัญชาในแต่ละกายได้ ให้แก่ให้เจ็บให้ตายให้แปรผันไปได้ ดังนั้นหลักวิชาคือจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ให้ได้ หยุดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่นอกจากนี้แหละ พอถูกส่วนก็จะเคลื่อนกันไปสู่ภายใน คือมันจะตกศูนย์เปลี่ยนสภาวะ หยาบไปสู่สภาวะละเอียด เข้าไปถึงดวงธรรมก่อน มีดวงธรรม ที่อยู่ภายในลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วที่เจียระไนแล้วนะ ใส บริสุทธิ์ อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆบ้าง เหมือนเพชรใสๆบ้าง ในเบื้องต้น แต่ถ้าเต็มส่วนแล้วจะใสเกินกว่าความใสใดๆในโลก จะลอยปรากฏขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่7ตรงนี้ ถ้าเรียกว่าดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ใจต้องตกศูนย์ แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใส สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ หรือยิ่งกว่านี้ เพราะมันเป็นเพียงแค่ข้ออุปมาเท่านั้น จะใสเกินใส สุขเกินสุข ที่เราเคยเจอในทางโลก ซึ่งถ้ามาเทียบกันแล้วก็ทางโลกก็แค่ความเพลินเพลิน มีความเพลินกับความเพลียกันนั่นเอง แต่นี่มีแต่ความสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวา เป็นสุข ที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์เพราะหยุดนิ่ง อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ เรียกว่าดวงปฐมมรรค ตามที่เราเคยได้ยิน ได้ฟังจากอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตั้งแต่เห็นชีวิตเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะเกิดจากความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา ที่ไม่เข้าใจเรื่องราวความจริงชีวิตเลย จะพ้นทุกข์ได้ก็ ต้องหยุดนิ่งที่เรียกว่านิโรธะ นิโรธะแปลว่าหยุดก็ได้แปลว่าดับก็ได้ พอหยุดมรรคก็เกิด คือเห็นหนทาง ที่จะเข้าไปสู่ภายใน ถึงกายตรัสรู้ธรรมกายจะเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา แต่มรรคเบื้องต้นจะเป็นดวงใสๆจะปฏิบัติวิธีไหนก็ตาม ถ้าไม่ถึงปฐมมรรคนี้ สถานที่เจ็ดตรงนี้ ก็ไปนิพพานไม่ถูก เพราะฉะนั้นดวงใสๆดวงนี้เนี่ย เรียกว่าดวงปฐมมรรค เกิดขึ้นเมื่อใจทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ พอถูกศูนย์ก็ตกศูนย์ดังกล่าวนั้น ดวงใสก็เกิด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้ว ปฏิบัติถูกทางแล้ว ชีวิตที่ผ่านมาถ้าไปเจอดวงนี้แปลว่ายังไม่ถูกทาง ก็ลงไปตามทางที่พญามารกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ พอได้ปฐมมรรคตรงนี้แล้วก็นิ่งอย่างเดียวเข้าไป ก็จะเห็นดวงธรรมในดวงธรรมซ้อนๆกันอยู่ คือในกลางดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้ ก็จะมีอีกดวงหนึ่งซ้อนอยู่เรียกว่าดวงศีล ในกลางดวงศีลก็จะมีดวงสมาธิ ในกลางดวงสมาธิก็จะมีดวงปัญญา ในกลางดวงปัญญาก็จะมีดวงวิมุตติซ้อนอยู่ ในกลางดวงวิมุตติก็จะมีดวงวิมุตติญาณทัศนะ ซ้อนอยู่เป็นชั้นๆเข้าไป ตามความละเอียด ของใจที่หยุดนิ่ง เปลี่ยนสภาวะที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น หยุดนิ่งแน่นเพิ่มขึ้น ใจก็ล่อนกระเทาะล่อนไปเรื่อยๆเป็นชั้นๆเข้าไป กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะก็จะเข้าถึงกายภายใน ชีวิตภายในที่ ปราณีตเพิ่มขึ้น บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ชีวิตที่สูงส่งเพิ่มขึ้น ประเสริฐเพิ่มขึ้น มีความเป็นอิสระ เพิ่มขึ้นกว่าเดิม เป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปอย่างนี้แหละ ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็จะมีกายทิพย์ กลางกายทิพย์ก็มีกายพรหม กลางกายพรหมก็มีกายรูปพรหม กลางกายรูปพรหมก็มีกายธรรมโคตภู ซ้อนกันอยู่เป็นชั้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 นอย่างนี้ อยู่ภายในตัวของเราทุกคน เกิดกันมาชาติหนึ่ง ต้องหาที่พึ่งที่ลึกภายใน ให้ได้ ไม่งั้นเราก็เสียการเกิดมาอีกชาติหนึ่ง แล้วก็จะมาเจอหนทางอย่างนี้ก็ไม่ใช่ง่าย พยายามมาก็ ตรึงเอาไปติดในเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันไม่เกิดประโยชน์ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อีกก็ต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านสละชีวิต ได้เข้าถึงบรรลุมรรคผลนิพพาน และนำมาถ่ายทอด เพราะฉะนั้น ชาตินี้เรามีบุญมีบารมีมาก ได้เกิดอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในช่วงที่มีการบังเกิดขึ้นของพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ท่านสละชีวิตจนเข้าถึงธรรม แล้วก็นำมาถ่ายทอด แต่นั้นเราเป็นลูกเป็นหลานของท่านเนี่ย ก็จะต้องปฏิบัติตามท่านให้ได้ ท่านทำอย่างไรเราก็จะต้องทำอย่างนั้น เมื่อ เราทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น คือดับทุกข์ได้ มีสุขในปัจจุบัน ให้ลูกทุกคน ประคองใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆโดยกำหนดบริกรรมนิมิต เป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆเท่าที่ เราจะนึกได้อย่างง่ายๆและสบายๆไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ที่จำง่ายๆว่าในบริเวณกลางท้องของเรา ให้นึกอย่างเบาๆสบายๆนึกอย่างธรรมดาธรรมดา เหมือนเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย เพื่อให้ใจเนี่ย มีหลักยึด ที่จะเกาะติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ให้นึกให้ต่อเนื่อง อย่างเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนาดังออกไปจากในกลางท้องของเรา ในจังหวะที่สม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก และทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราก็จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใส ใจอยู่ที่กลางองค์พระใสใส ต้องประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ให้ลูกทุกคน ต่างคนต่างนั่งหลับตา หยุดนิ่งกันไปอย่างสบายๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ